สวัสดีค่ะพี่น้องพี่นอ้องป้องปายสุดๆสุดๆ <c oughs> กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะโอ้แกงน้อไม้เอ้ยแกงน้อไม้ม่พั่นแกงขี้เล็กพี่น้องแกงขี้เล็กอันขี้เล็กบ้านเฮ่าพี่คนไทยเราหายมื่อว่าวันนี้นั่งเลิกงานแล้วก็ไปเอาขึ้นไปเอากับข่าวบ้านเล่าเนาะค่ะเนาะแฟนเรากลับประเทศไทยกลับคนเดียวไปเที่ยว ที่นี่คนคนทางบ้านเราฝากขีเล็กฝากของกินทายมากเลยนะเมื่อวานนี้เราแกงเราแกงเราก็แบ่งมาให้สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเนาะตอนนี้ว่าสาวเดี๋ยวสายแล้วสายแล้วี่นางก็ตื่นใส่ตื่นสายอยู่มื่อานี้ตื่นมาแปะมุกเกามุนั่นแหละสายสายของนินางแล้วนะคะเนาะนินางจะพาให้พิองมากินข้านินางมีปัดจอมโอ้โหใครแตะเนลยนินางมีปัดจอมค่ะ นี่นั่งออหอมก็กระเทียมไอ้พริกพริกสดแล้วก็หอมก่อนเมื่เห็ดปลาจอมกินพี่น้องมาทำจอมกินโอ้ยเนื้อเนี่ยก็เป็นเสียเนาะนี่เนาะบางทีเห็ดงานหลายก็ลืมเลพี่น้องลืมลืมแนวกิน <c oughs> <c oughs> ก่อน,สนก็จะสั้นๆนิดน้อยเพราะว่าย่งถือเออนั่งอุ่นแกงก่อนแล้วก็จะมาเห็ดปลาจอมกินกันยน่างสื่อมาจากพิงค์ไทยเหมือกันแล้วล่ะคะ่ะ ซื้อมาจากพีคนไทยปัดจอมโคราไมาอยู่เมืองนอกโดนก็น,กนึกอยากแม่พี่้องนึกอยากทีน,นี้เราเรากลับไทยเรากลับไทยแล้วก็เอาของไทยึ้นมาแล้วก็มาเอาขึาืนมาขายนั่นแหละเพราะว่าเราเปิดเปิดบริษัทเนาะแล้วก็เอามานทำนิดน,นึงเลยแล้วก็มาขายต่อให้คนไทยกำลังที่หน้าผูา้ไดอยากกินต่อสร้างเราทีน้าก็สร้างมาบมาปัดจอมอู้แซ่บพี่นองแซ่บขนาด กินเหนียวนี่ยอ,นยอดเลยคิวเขา่าอีกน่าสิกินเขา่าจอมจอมจอมกุ้งจอมกุ้งกับปลาผสมกันแซ่บพี่น้องแม่ขันแม่กับน้องนี่น,น,าาน,นั่งวิสาพันแนวก็จะให้เอาปลาจอมนี่แหละมาสักโลน,นึงเอามาแช่ตู้เย็นเอาไว้เพมันบ่เสียเะไรพี่น้องค่ะโอ้ยกินเลยน่ยนนาแต่ กินข่าวเ็จแล้วเราก็จะไปขนใหม่ขนใหม่หมเรี่ยงใหม่ค่ะนี่ขนาดวันอาทิตย์เนี่ยขนาดวันอาทิตย์วันหยุดเด,ด้ี่เจีนั่งพี่จีนั่งจะประเหต์ก็ได้ค่ะแต่ว่าจะไปซอวพญายังหน่อยหนะึ่งเพราะว่างานตัดใหม่นี่ตัดใหม่ตัดเฟื่องนีมน่มันหนักอยู่แล้วพี่นอ้องเหตุแค่ชั่วโมงเดียวมันก็เมื่อยแล้วเหตุงานตัดใหม่ตัดเฟื่องชั่วโมงเดียวป่านว่าอันเหตุงานเบืดอเมือยแล้วพี่น้องมันเมื่อยค่ะก็ไปซอวพญายังหน่อยนะึง มื่อนี้บอได้ตัดดอกตะวันเลี้ยงเลี้ยงใหม่เลี้ยงฟืน้นแยงสิมาหั่นพริกหั่นหอมใส่จอมกินข้าวแซ่บๆพี่น้องกินข้าวก่อนแล้วก็จะจอกไปงานหั่น,นพริกสดใส่มีตะไคร้เนาะมีตะไคร้หั่นใส่ไปน้ำตะวันตะไคร้บ่มี แล้วก็หอมแดงหอมแดงหอมไทยเนี่ยลหะเสือมาแพ็กหนึ่งแต่โดนเหรอกินที่ระนอยออก <c oughs> ชาไฟแพงพี่น้องเดือนนี้ เดี๋ยวนี้พญาจ่ายค่าไฟไปสามพันกว่าสามพันกว่าโูณปกตินี่บอถึงสามพันพันกว่าสองพันสองพันกว่าประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้นี่อีนางใส่ใส่ไฟฟ้าหลายเพราะว่าแดนเหตุงานสองทีสองทีสามทีลดชาร์จไฟลดลดชาร์จไฟหลายนะค่าไฟมันก็เลยแพงแพงขึง้นแล้วช่วงหน,นานานี่ค่าไฟแพงอย เพราะฉะนั้นมีฟืนกนตนน็ตัดฟืนใส่พี่น้องตัดฟืนใส่ประหยัดค่าไฟเนจา่าได้แล้วไปไปกินข่าวกันแซบๆนำ้ำลายแตกพี่น้องเลยไปกินข่าวกันเพราะไงเบิ่งข่าวอยู่โอ้ยวันนี้มีกับข่าวหลายอย่างพี่น้องกับข่าวบ,บ้านๆกับข่าวบ,บ้านๆเฮ้า มีจอมมีแกงขีเล็กแกงขีเล็กเล้าๆแกงใส่หนังค้วายหนังควายกับอันขาหมูพีเราใส่แล้วก็มีอันลาบก็อยนนี้ว่าซุปน้ำใหม่ห่ะซุปน้ำใหม่ใส่ใส่เห็ดอีย่างว่าเห็ดกระด้าง,งซุปน้ำใหม่ใส่เห็ดกระด้างพีเราเห็ดนั่นะยี่นางเห็ดปเปลี่ยนดอกแนวเนี่ยเรามีเวลาเห็ด แซ่บเข่าเขากับจัดบ้านเล่าแล้วล่ะเข่าอ้วนซุปน้ำใหม่ใส่เห็ดกระด้างแซ่บอยู่ดี โอ้ยจอมพี่ดองเองทำมแต่ไข่ห okay ั่นตะไคร้ใส่เนยหั่นตะไคร้ใส่น้ำนี้แซ่บ

<laughs> Càng thì lẽ Càng tụi lau nàng âm chưa không 嗯，等会。

นกตื่นนกตื่นมาก่อนนนั่งแซ่บจอมขลา Lo es. มันยังกานเบิ้งส้มไม่แดดดอกมัเองปราจมแซ่บแบพี่นอกบเข็มไหลแตงพอดี น้าดอนอ่าไปแล้วไปเก็บฟืนแล้วนั่งก็จะไปล้อิ่มกินจุกลายบได เห็นงานบ่ได้ไปเก็บเฟิร์นจั้หน่อยนึงแล้วก็จะมานั่งมานอนเบิ่งซิลีอร่อยม 南奎。難怪 เารอบแองเจ้กไว้บะถิบบะเสียบะเสีกยกับบะถิบของหากินยาก่มันหามันหามันบะแมนว่าย่างออกไปนาบ้านย่างไปตลาดเนาะหาซื้อได้เลยสิบบาทยี่สิบาทคือประเทศไทยบะแมน มำไส้กรกเลยนะกินกมันเหี่ ไปนองเปิดงานกันพี่นี่